สวัสดีครับ วันนี้พลจะพามาชมคอร์สอบรมการผลิตซีเมนต์ลายไม้เก่านะครับ จากแม่พิมพ์แผ่นพื้นทางเดินอมยิ้มนะครับ บรรยากาศก็สนุกสนานมากเลยนะครับพี่ๆก็มีความตั้งใจที่จะมาศึกษาเล่าเรียนกันนะครับ งานของผมก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นทางเดินกระถางโต๊ะมานั่งเก้าอี้แผ่นรั้วครับมีหลายแบบนะครับ เมื่อสนใจที่จะเทแบบไหนนะครับ ก็จะพาไป ชมที่การผลิตจริง ๆ เลยนะครับนี่ครับ ก็จะมีเทคนิค ได้ความรับความรู้มากกว่าที่เราจะดูในคลิปนะครับ วันนี้ก็จะสอนทุกขั้นตอนนะครับ นี่มาแล้วครับ มีวิธีการแกะนะครับ ผมจะสอนย้อนนะครับ วิธีการแกะก่อนเพราะว่าเราอาจจะมีเวลาไม่ทันนะครับ เมื่อใช้พลังงานก็จะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะพามาทานอาหารที่ร้านของผมนะครับ เป็นร้านอมยิ้มกาแฟสดนะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มนะครับ สปาเกตตี้สเต็กมีข้าวครับ
ใช่ครับครับ
นะฮะนี่ครับ มาถึงก็โอ้โหจ้ำกันใหญ่เลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับสงสัยจะใช้งานเยอะไปหน่อยนะครับ อาหารก็สามารถเลือกทานได้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ในคอร์สแล้วนะครับ ไม่แพงนะครับผม นี่ครับ เมื่อหนังท้องตึงแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการเรียนรู้กันต่อนะครับก็ช่วงใหม่ก็จะเป็นวิธีการเทกระถาง เททางเดิน เทมานั่งโต๊ะต่างๆนะครับ พี่ๆแต่ละท่านก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้กันมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางราชการคนที่ทำงานราชการนะครับ หรือว่าใกล้จะเกษียณนะครับ ก็จะมา ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ความรู้นะครับ มาก็จะได้ลงมือการปฏิบัติงานจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีนะครับ สีก็จะมีโค้ดสีให้เราก็สามารถที่จะเอาไปทำงานของเราเองได้ในนะครับ โดยสูตรสีต่างๆนะครับ ผมก็จะมีให้สามารถที่จะไปหา สั่งซื้อตาม แถวแถวบ้านได้เลยนะเพราะว่า ไม่ได้ยากเลยนะครับ สีนะครับสำหรับสูตรสีนะครับนี่ครับ
ค่อยๆพี่ค่อยๆครับค่อยๆเรารีบๆนะครับพี่
การทำงานนะครับ ทำครั้งแรกก็สามารถที่จะเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับนะ มาเรียนกับคนก็ไม่ได้กลับมือเปล่านะครับนี่ครับผลงานที่
นะฮะ แต่แล้วกดรูดไปเลยครับ ทางเดียว นั่นแหละครับ
พี่ๆทุกท่านที่ได้ทำนะฮะก็จะมีผลงานไปโชว์กลับไปที่บ้านด้วยนะครับ
เมื่อกี้ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ ห้ามซ้ำครับห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำครับ
ใครทำ
ให้เอาหน้าสะอาดแทน
แบบไหนไว้นะครับ ก็จะ
นั่นน่ะลงไปเลยพูดเลยฮะ
สามารถที่เอากลับไปได้เลยนะครับกลับไปเป็นผลงานครับความภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนรู้นะครับ
เลย ให้เต็ม ให้พูดให้เต็ม ฟองน้ำก่อน ให้ซ้ำ ให้ซ้ำ
ครับเมื่อมาเรียนรู้แล้วครับว่า
ไปเลย
สนใจที่จะนำงานนำแม่พิมพ์ไปผลิตเองหรือเอาไป
แล้วเปลี่ยนสันใหม่ฮะสันยาว
ทำขายหรือทำใช้ตามรีสอร์ทหรือ
เลยนั่นแหละครับโอเค
ก็สามารถสั่งจองในงานได้เลยนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนอีกด้านครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับถูกแล้ว
ผมก็มีแม่พิมพ์แบบต่างๆให้เลือกได้เลย
ไม่ต้องละไม่ละ อ่า
การอบรมก็ 1 วันนะครับ
ไม่ต้องละพอแล้วครับ
เริ่มเรียน 9 โมงถึง
อันนี้เข้มไป
16 นาฬิกานะครับ
หรือชอบแบบนี้ก็ได้
หรือจะมาพักก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวเวลา มันแห้งแล้วมันจะสว่างขึ้นหน่อย
สอบถามเส้นทางของผมได้ นี่เลยนะครับเห็นไหม
เปลี่ยนโอเค
โอ้พี่เนี่ยทำสวยงามมากเลยนะครับ ขนาดครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหเป็นมืออาชีพทำสามารถที่จะทำขายได้เลย หรือทำใช้ก็สามารถ
ถ้ายัง ไม่
ภูมิใจได้เลยนะครับ มาเรียนกับพลแล้วไม่ยากนะครับขนาดพี่ผู้หญิงนะฮะแต่ไม่ก็ยังทำได้เลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ สามารถทำได้เลย งาน ก็จะมีให้สอนให้ทำสีหลาย ๆ แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นทางกลม แผ่นทางเหลี่ยม นะฮะนี่ฮะคุณพี่เนี่ยสนใจต่อกลมไม้ขนาด
เดี๋ยวลง TikTok ได้นะครับ
45 คูณ 5 เซนนะครับ
เล่นอยู่หรือเปล่าครับ
มีความตั้งใจเล่นมากเลยครับคุณพี่ที่อยู่กรุงเทพคนนี้นะฮะ
ลงไป ลงคลิปไป เนี่ยถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
ส่วนคุณพี่ท่านนี้ก็ เป็น
เยี่ยม
ข้าราชการตำรวจนะครับ ก็รอที่เกษียณก่อนนะครับก็จะมา
งาม
รับแม่พิมพ์ผมไปผลิต เพื่อที่จะต่อเป็นอาชีพต่อไปนะครับ สนใจที่จะเข้ามาเรียนกับผมก็สามารถทักไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ
อย่าดูถูกความสำเร็จเล็กๆ เพราะความสำเร็จ คือผลรวมของความพยายามเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เป็นประจำทุกวัน ทำ 1% ทุกวันเรื่อยๆ ครบ 1 ปี ก็เท่ากับ 365% มันก็ไปได้ไกลและมากกว่าที่คุณต้องการแล้วครับ